คุณอโนไทยเนี่ยได้ภาพจากกล้องวงจรปิดตรงจุดนี้ว่ามีการขับรถเก๋งสีขาวมาจอดริมถนนถึงสองครั้งเลยทีเดียวนะครับครั้งแรกก็คือช่วงตีสามสี่สิบห้านาทีของวันที่สามกรกฎาคมเก๋งสีขาวคันนี้ขับมาจอดริมถนนสายสามสามหนึ่งห้าตำบลบางพระ จากนั้นครับจะเห็นว่าหลังจากรถเก๋งสีขาวจอดรถคนขับก็คือชิงเหงียนเนี่ยลงจากรถมาแล้วก็เปิดประตูท้ายรถเดินไปดูบริเวณจุดทิ้งขยะ ซึ่งเป็นจุดที่พบร่างหญิงสาวรายนี้วันนี้
ค่ะ
จนกระทั่งเวลาตีสี่ยี่สิบสี่นาทีชิงเหงียนก็เดินทางกลับมาที่รถขึ้นรถขับออกไปใช้เวลาตรงจุดนี้เนี่ยตั้งแต่ขับมาจอดไปป้วนๆเปี้ยนๆแถวๆจุดทิ้งขยะจนกระทั่งขับออกไปเนี่ยนะครับใช้เวลาอยู่ประมาณสามสิบแปดนาที พอนายชิงเหงียนขับออกจากจุดแรกก็ไปยูเทิร์นครับกลับรถ มาจอดอยู่ที่บริเวณหน้ากองขยะ กล้องวงจรปิดจับภาพได้ช่วงเวลาประมาณตีสี่ยี่สิบเก้านาที จุดที่สองเนี่ยหลังจากจอดรถพบว่าชิงเหงียนลงจากรถแล้วก็หายเข้าไปบริเวณพุ่มหญ้าข้างทางฝั่งตรงข้ามกับหมู่บ้านท่าอิฐวิวสอง ซึ่งจุดที่สองชิงเหงียนจอดรถตรงนี้ยี่สิบนาที ก่อนที่จะออกมาจากโพรงหญ้า แล้วเวลาช่วงตีสี่สี่สิบแปดก็ขับรถออกไปมุ่งหน้าไปยังจุดเผากระเป๋าซึ่งห่างจากจุดกองขยะที่พบร่างหญิงสาวประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเมตรครับ
ค่ะขณะเดียวกันนักข่าวของเราคุณอโนไทยสกุลทองก็ยังได้ไปพูดคุยกับชาวบ้านในพื้นที่นะคะที่วันนี้เขาเดินทางมาดูการค้นหาของเจ้าหน้าที่ด้วยชาวบ้านบอกว่าพอตัวเองเห็นข่าวแล้วเนี่ยก็รู้สึกคุ้นๆนะว่าไอ้รถเก๋งสีขาวคันที่เป็นรถต้องสงสัยมันคล้ายกับรถที่ตัวเองเคยเห็นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเลยอะ
แต่พี่ไม่รู้นะว่าเขาอยู่ในรถหรือว่าเขาอยู่ที่ไหน
อืม
อืมเพราะพี่
รถดับเครื่องไหมคะตอนนั้น
พี่รถดับเครื่อง
เราก็ไม่เห็นคนใช่ไหมคะเห็นแต่รถ
ไม่เห็นไม่เห็นค่ะ
จอดอยู่คันเดียวคันไม่มีพื้นที่คันอื่นเลย
ไม่มีไม่มีมีสีขาวคันเดียวเขาไม่
ก็ค่อนข้างชัดเจนเนาะชายต้องสงสัยชิงเหงียนที่ว่าเนี่ยเพราะว่าเป็นคนสุดท้ายไงแล้วก็พิรุธอยู่ตรงจุดที่พบศพด้วยเนี่ยนะครับทีนี้ประเด็นก็คือเขาออกจากประเทศไทยไปตั้งแต่สามกรกฎาคม
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
ช่วงประมาณสักบ่ายโมงสี่สิบหกนาที ปรากฏว่าไปเจอข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเพราะวันที่สี่กรกฎาคมตอนเที่ยงคืนสิบสองนาทีไปเจอข้อมูลการใช้ระบบการจ่ายเงินออนไลน์ WeChat Pay ของตัวผู้สูญหายไปซื้อของที่ห้างคาฟูมาเก๊าเป็นจำนวนเงิน เก้าพันหกร้อย กว่าหยวน คือเขาเขาหายตัวไปอ่ะแต่ทำไมกระเป๋าเงินดิจิตอลของเขาอ่ะไปถูกใช้ที่มาเก๊าอ่ะ
อืม ค่ะ อ่า
ใช่ไหมฮะต่อมาครับห้ากรกฎาคม เก้าโมงสิบสี่นาทีก็พบว่ามีการไปใช้จ่ายเงินค่าเกี๊ยวน้ำในเวเนเชียนมาเก๊าอีกจำนวนเงินสองร้อยยี่สิบเก้าหยวนแล้วก็หกกรกฎาคมตอนห้าโมงเย็นจ่ายค่าซื้อของช้อปปิ้งเป็นจำนวนเงิน หนึ่งพันสี่สิบสาม หยวน แล้วก็วันเดียวกันตอนช่วงหกโมงสี่สิบไปจ่ายค่าซื้อของในห้างคาฟูมาเก๊าอีก เก้าพันหกร้อย กว่าหยวน ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าตัวของ หญิงสาวนางเหงียนเนี่ยยังไม่ได้เดินทางออกนอกประเทศไทยไง
อ้าว
แล้วไปใช้เงินเขาได้ยังไง
เอ
เนี่ยครับขณะเดียวกันพลตำรวจตรีนพสินได้มีการแถลงข่าวก่อนจะลงพื้นที่ไปยังจุดค้นหาแล้วก็แนวทางการค้นหาทางคดีนะครับเหตุผลที่ไปค้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราเพราะไม่พบตัวหญิงสาวชาวจีนคนนี้อีกเลยหลังจากภาพจากกล้องวงจรปิดไปซื้อทุเรียนครั้งสุดท้ายคู่กันกับชิงเหงียนน่ะ
ค่ะ
รวมไปถึงพฤติกรรมของผู้ต้องสงสัยก็ไม่เห็นผู้หญิงขึ้นรถมาขณะที่ออกจากบ้านเช่าย่านสุขุมวิทสิบหกด้วยก็เลยต้องสงสัยว่าผู้หญิงน่าจะถูกกระทำบางอย่างที่บ้านเช่าสุขุมวิทสิบหกอะครับ
เพื่อนนะครับที่มาแจ้งความที่สน.บางรักเนี่ยไม่สามารถติดต่อผ่าน WeChat กับเหยื่อผู้สูญหายได้ตั้งแต่ช่วงห้าทุ่มของวันที่หนึ่งกรกฎาคมก็คือหลังจากที่เขาเราเห็นในภาพวงจรปิดว่าไปซื้อทุเรียนด้วยกันขึ้นรถมาด้วยกันและเข้าที่พักที่สุขุมวิทซอยสิบหกนะครับห้าทุ่มเนี่ย WeChat ของฝั่งของผู้สูญหายเนี่ยไม่สามารถคุยต่อกันได้แล้วนะครับแต่มือถือนะครับยังเปิดอยู่ในสมมติฐานของฝ่ายสืบจากคำให้การของผู้ให้เช่านะครับ ทางตัวผู้ต้องสงสัยเนี่ยวันที่สามสิบมิถุนายนวันที่เขารับรถเนี่ยเขาถามว่ากล้องหน้ารถมีไหมนะครับทางฝ่ายผู้ให้เช่าเขายืนยันว่ามีกล้องอยู่ปรากฏว่า memory หน้ากล้องนะมีการน่าเชื่อว่าถูกดึงออกดึงออกก็คาไว้มันก็ไม่มีการจัดเก็บบันทึกเสร็จแล้วพอเขามาคืนรถเขาก็เสียบกลับเข้าไปในจุดดังกล่าวนี้เป็นที่น่าวิเคราะห์ว่าในเมื่อเขากระทำแบบนี้ก่อนที่จะไปรับตัวเหยื่อผู้สูญหายก็เชื่อว่าเขาน่าจะมีการวางแผนคิดจะทำอะไรเกิดขึ้น
ทีนี้ไล่ตรวจสอบหมดเลยนะครับทางพลตำรวจตรีนพสินเนี่ยบอกว่าชัดเจนแล้วแหละผู้ต้องสงสัยก็คือชิงเหงียนที่ว่าทีนี้ตอนที่ขับรถกลับมาที่โรงแรมย่านศรีนครินทร์กรุงเทพอะครับมันก็จะตรงกับไทม์ไลน์ทางกล้องวงจรปิดอะไรต่างๆที่เราเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังไปเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานทำการไปตรวจห้องพักของโรงแรมที่ชิงเหงียนมาพักก่อนเช็คเอาท์กลับออกนอกประเทศไทยไปนะครับก็จะใช้เทคนิคพิเศษสารเรืองแสงไปตรวจพบปรากฏว่า ไปเจอคราบเลือดบริเวณห้องน้ำแล้วก็อ่างล้างหน้าด้วยรวมไปถึงไปตรวจรถเก๋งคันสีขาวด้วยเทคนิคเดียวกันเลยก็ไปเจอคราบเลือดเหมือนกันบริเวณกระโปรงรถ ทำให้ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับในการเปรียบเทียบ ดี เอ็น เอ ด้วย
ใช่ค่ะ ทีนี้ไปดูเรื่องของความสัมพันธ์กับตัวของผู้ต้องสงสัยกับผู้สูญหายกันหน่อยนะคะ พบว่าจากการตรวจสอบเนี่ยเชื่อว่าทั้งคู่รู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะ แต่จากการสอบปากคำเพื่อนของผู้เสียชีวิตให้การว่าไม่รู้จักกับผู้ต้องสงสัยเลยว่าเป็นใคร ไม่รู้ถึงความสัมพันธ์ของทั้งสองคนด้วย ส่วนกรณีที่แนวทางการสืบสวนพบข้อมูลการถอด memory card ของกล้องหน้ารถขณะที่ใช้รถเช่าอะค่ะ แล้วพอคืนรถเนี่ยก็ก่อนจะคืนเนี่ยเสียบกลับเข้าไป
อืม
อันนี้เนี่ย ทำให้ไม่สามารถไปค้นเจอภาพในระหว่างที่ เจ้าตัวเช่ารถแล้วก็ในระหว่างที่เหมือนทั้งสองคนอยู่ด้วยกันนะคะ
อืม
อันนี้เนี่ยทางพลตำรวจตรีนพสินบอกว่าเชื่อว่าผู้ต้องสงสัยน่าจะวางแผนมาเป็นอย่างดีเลยค่ะ นอกจากนี้ทางตำรวจยังได้ตรวจสอบประวัติการเดินทางเข้าออกนอกประเทศของทั้งสองคนนะคะ พบว่าฝั่งของผู้สูญหายก็คือนางเหยียนเนี่ยนะเดินทางมาจากประเทศมาเลเซียเข้าประเทศไทยคนเดียวนะคะ ในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน จากนั้นวันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า มิถุนายน ฝ่ายหญิงเดินทางไปพักที่พัทยา แล้วก็เกิดอุบัติเหตุด้วย มีการไปแจ้งความเอาไว้ที่สภ.เมืองพัทยา ก่อนที่จะเดินทางเข้ากรุงเทพในวันที่ สามสิบ มิถุนายน แล้วก็ไปเข้าพักที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ก่อนจะไปค้างกับเพื่อนที่บ้านย่านพระรามเก้าจากนั้นในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมค่ะ ก็เดินทางออกมานัดเจอกับนายซิงเหยียนที่เป็นผู้ก่อเหตุ แล้วก็ขึ้นรถไปด้วยกัน ซึ่งพบว่าตัวของนางเหยียนเนี่ยนะคะ เคยเข้าประเทศไทยมาแล้ว สิบ ครั้ง ย้อนหลังไป ห้า ปีค่ะ
ส่วนชิงเหยียนเองผู้ชายอะครับชายต้องสงสัยก็เดินทางจากสิงคโปร์เข้ามาไทย สามสิบ มิถุนายนนะครับแล้วก็จากการตรวจสอบพบว่าเคยเข้าไทยมาแล้ว หก ครั้งย้อนหลังไป เจ็ด ปีและจากการประสานกับทางตม.กับกองการต่างประเทศเพื่อประสานสถานทูตจีนไปตรวจสอบประวัติอาชญากรรมพบว่าบ้านของผู้ต้องสงสัยอยู่ในมณฑลที่ติดกันกับบ้านของผู้สูญหายด้วย และตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังนะครับว่าเข้ามาทำอะไรที่เมืองไทย ส่วนแรงจูงใจในการก่อเหตุก็ตั้งเอาไว้ สาม ประเด็นครับปมชู้สาวเพราะว่าทั้งสองคนมีการนัดแนะกันรู้จักกันจับมือกันด้วยตามภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือทรัพย์สินเพราะพบว่านายชิงเหยียนเนี่ยไปทำธุรกรรมทางการเงินที่ฮ่องกงใช้บัตรต่างๆของหญิงชาวจีนคนนี้ที่สูญหายไปแล้วก็ประเด็นการเรียกค่าไถ่แต่อยู่ระหว่างการขยายผลกับรอทางนิติวิทยาศาสตร์เรื่องของผลการตรวจชันสูตรศพอะครับ
ตอนนี้ถ้าถามนะครับหนึ่งเหยื่อผู้สูญหายเนี่ยครับรู้จักกับตัวผู้ต้องสงสัยแน่นอนข้อที่หนึ่งข้อที่สองมีการนัดแนะพบเจอพบเจอกันแน่นอนนะครับสามเราเห็นมีการจับมือกันนะครับก็ตั้งสาเหตุในการสันนิษฐานเรื่องนี้ก็คือเรื่องชู้สาวส่วนหนึ่งสองมีการนำมือถือและก็แอปแชทของผู้ตายแอปวีแชทผู้ตายไปจ่ายเงินก็แสดงว่าเรื่องทรัพย์ส่วนหนึ่งด้วยนะครับก็ตั้งไว้สองส่วนนะครับเรื่องของทรัพย์กับเรื่องของเรียกค่าไถ่ที่ว่าแล้วก็เรื่องของชู้สาว
คือตอนนี้ต้องรอยืนยันนะเนาะร่างของหญิงสาวที่พบว่าสรุปแล้วตรงไม่ตรงใช่ไม่ใช่กับผู้หญิงที่สูญหายหรือเปล่า
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ทางคดีเองก็ต้องล่าตัวมาครับเพราะว่ามาก่อเหตุที่ประเทศไทยด้วยอ่ะเออ
อืม ข้อมูลล่าสุดหนีไปมาเก๊าใช่ไหมคะอ่า ก็ยังไม่รู้ว่าเดินทางต่อไปที่ประเทศอื่นหรือเปล่า
อืม